เย้วันนี้เป็นไงบ้างคะทางนี้ไหมคะทางไหนเอ่ย อ๋อนี่นี่นี่
ต่อ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะลูก โอเคไป ใช่จ้าอนุบาลสองอนุบาลสามก็อยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งเนาะลูกเนาะ น้องเพลงคนเก่งหันหน้ามาให้หน่อย bye bye เอฟ ซี หน่อยเจ้ให้ขอกำลังใจหน่อยใช่ไหม อย่าลืมอะไรนะอย่าลืมให้เขาทำอะไรนะน้องเพลง ฮะอย่าลืมทำอะไรคะหันหน้ามาก่อน
ครับแต่ครับ
กด subscribe เย้ เดินขึ้นแถบนี้อีกแล้ว อ้าวอ้าว กระเป๋าหนักเกินไปไหมลูก
แม่
เออเพื่อนเพื่อนลงมาทำไมไป
มาก่อน
เหรอห้องเดียวกันหรือเปล่าคะ
ก็ ก็จะกลับแค่ต่อ
โอเคไปเจอเพื่อนเจอหนุ่มด้วยอ่ะไป ไปด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวไปล้างแอลกอฮอล์กันนะไปสิลูกลงมาทำไมครับไป ไปเร็วสุดละ
ไปแล้ว
ไปสิเข้าห้องกันไปไป ไปอืม โหคนนี้รองเท้ามีไฟด้วยโอ้เท่จังเลยไป โอ้ยไป คะ อืมเพื่อนเพื่อนสงสัยเพื่อนจะลงไปข้างล่างหรือเปล่าลูก